สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง sompongke Story นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปวิเคราะห์ฟีเจอร์ใหม่ของ Yamaha nmax หนึ่งห้าห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกสิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนะครับ โดยทาง Yamaha จะติดตั้งฟีเจอร์ไหนใน nmax หนึ่งห้าห้า ใหม่ Traction Control มีไหม sub tank โช้คหลังมีหรือเปล่า Y Connect จะจัดมาให้ไหม เราไปดูกัน
Audio Jungle.
ฟีเจอร์แรกนะครับ ก็คือระบบ Y Connect มีมาให้แน่นอนครับสำหรับ Yamaha nmax หนึ่งห้าห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเพื่อนร่วมค่ายอย่าง Aerox หนึ่งห้าห้า ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ยังมีระบบ Y Connect มาให้ ดังนั้น nmax หนึ่งห้าห้า ไม่น่าพลาดระบบ Y Connect แน่นอนครับ คอนเฟิร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ nmax หนึ่งห้าห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ติดตั้งระบบ Y Connect มาให้แน่นอน ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ ก็คือระบบ Traction Control หรือว่าระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ nmax หนึ่งห้าห้า น่าจะติดตั้งมาให้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าคู่แข่งต่างค่ายอย่าง pcx160 ติดตั้งมาให้แล้วนะครับสำหรับระบบ Traction Control ดังนั้น Yamaha nmax หนึ่งห้าห้า ติดตั้งมาให้แน่นอนนะครับสำหรับระบบ Traction Control ฟีเจอร์ที่ สาม นะครับ ก็คือระบบโช้คหลังแบบ sub tank นะครับ คาดการณ์ว่า nmax หนึ่งห้าห้า น่าจะมีโช้คหลังแบบ sub tank มาให้นะครับ เพราะว่าโฉมอินโดนีเซียมี sub tank มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็คือระบบไฟเลี้ยวหน้าหลังซ้ายขวานะครับ คาดการณ์ว่า nmax หนึ่งห้าห้า รุ่นใหม่ จะยังไม่มีระบบไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ แต่ยังเป็นหลอดไส้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะขนาดพี่ใหญ่อย่าง X-Max สามร้อย นะครับ ยังมีระบบไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้นะครับ ฟันธงนะครับ nmax รุ่นใหม่ ไม่ใช่ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ น่าจะเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิมนะครับ ขนาด ร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ หนึ่ง ลูกสูบ เอส โอ เอช ซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมวาล์ว วี วี เอ นะครับ ความจุปริมาตรจริง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์เก้า ซีซี นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิด สิบสามจุดเก้า นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ฟันธงนะครับ เครื่องยนต์ nmax รุ่นใหม่ เป็นเครื่องยนต์แบบรุ่นเดิมแน่นอนครับ ในส่วนของจำนวนรุ่นย่อยนะครับ คาดการณ์ว่า nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า น่าจะมีรุ่นย่อยรุ่นเดียวนะครับ ก็คือรุ่นท็อปสุด มีเบรก ABS Traction Control Y Connect ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ส่วนรุ่น standard หรือว่ารุ่นรองลงไปน่าจะไม่มีนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่ารูปทรงภายนอกนะครับ น่าจะยังเป็นเหมือนรุ่นเดิมนะครับ เพราะว่า All New nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบ เพิ่งเปิดตัวไปได้ หนึ่ง ปีนะครับ ก็คือเปิดตัววันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้น New nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะเป็นรูปโฉมเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลง ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟีเจอร์เด่นที่อาจจะติดตั้งมาให้ใน nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมาถึงนี้นะครับ หากข้อมูลใดมีความผิดพลาด หรือว่าไม่ตรงกับความเป็นจริงใน nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ ฝากขออภัยเพื่อนๆสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะนี่คือการวิเคราะห์ก่อนการเปิดตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ